สวัสดีครับท่านผู้ชม อันเป็นที่เคารพรักยิ่ง พบกับหนุ่มน้อยหน้ามนคนกรุงเทพโดยกำเนิดเกิดที่บุรีรัมย์อีกแล้วครับท่าน សុំសួស្តីម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នាนะบัด <laughs> มาเสียงในฟิล์มอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้ผมพาท่านมาที่ไร่ผมเองนะครับ <laughs> ภารกิจเมื่อวานนะฮะ ก็เนี่ยที่เห็นข้างหน้าก็เป็นเจาะน้ำบาดาลนะครับ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ได้น้ำบาดาลที่แรงนะครับ ความลึกก็ 18 เมตร ลึกลงไป 18 เมตร เจอน้ำนะครับ แล้วก็ทีมงานขุดบาดาลก็เจาะลงไปอีก รวมแล้วเป็น 35 เมตรนะครับ เพื่อน้ำจะได้ไม่เกิดปัญหาทีหลังนะครับ จากสภาพพื้นที่ข้างหน้านะครับ ก็เป็นป่ารกนะฮะ ผมก็เลยจะบุกเบิกนะครับ จะทำป่าตรงนี้ให้มันโล่งเตียนนะครับ จะทำเนรมิตเป็นไร่ให้มันโล่งเตียนนะครับ วันนี้ก็นะครับ กราบอาราธนานิมนต์รถไถมาสองคันนะครับ ก็จะลองบุกเบิกป่าดู ไถเลยนะครับ เนี่ยก็ร่องรอยการไถก็ ตอนนี้รถไถของเราก็เริ่มแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ก็มองแล้วก็แห้งเฉา ก็ต้องเอาออกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นมะขามนะ ตรงโคนต้นก็รกหน่อย เดี๋ยวจะต้องมาถากถางเหมือนกันนะครับ ไป เดี๋ยวไปดูรถไถกัน จากร่องรอยที่เห็นนะครับ ก็ไถลงมาบ้างแล้ว เมื่อเช้าขับลงมาก็ยังรกอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ เนื้อที่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ติดถนนเส้นสีคิ้วจัตุรัสนะฮะ ข้างหน้าไร่ของผมก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เลยครับ ใครที่อยากได้ที่แปลงใหญ่นะครับ ใหญ่โตมโหฬาร ก็มีป้ายติดขายไว้นะครับ เนี่ยจำนวน 122 ไร่นะครับ ติดถนนสี่เลนเลยนะครับ ท่านใดมีกำลังทรัพย์นะครับ <laughs> ก็ โอ้ มาซื้อเลยครับ จะได้อยู่ด้วยกันกับผม อยู่ใกล้ๆกัน ตรงข้ามกันนะครับ มีถนนหนทางสะดวก การสัญจรสะดวกนะครับ ตรงนี้ก็เมื่อวานก็ยังรกอยู่เลยนะฮะ รถไถคันแรกก็เข้าไปย่ำนะฮะ ย่ำก็จะได้เป็นกองเศษใบไม้ใบหญ้านะครับ ที่เห็นตรงหน้าก็จะเป็นเหมือนคูคันนาเก่านะครับ คูคันนาก็จะปลูกกล้วยนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้า สำหรับกล้วยตรงนี้ก็คงเอาออกครับ เราจะไถออกให้หมดเลยฮะ ก็จะโล่งนะครับ ตรงนี้ก็จะปรับพื้นให้เสมอหมดนะครับ ยาวไปจนถึงนู่น เดี๋ยวจะพาท่านไปดูรถไถอีกคันหนึ่ง ตรงนี้ก็ที่ไม่เสมอนะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นเหมือนคันนานะครับ ก็จะมีปลูกไผ่ นะครับปลูกไผ่ไว้เป็นกอไผ่ ใหญ่โต นะครับ ตรงนี้ก็รก รกมากนะครับ <laughs> ไม่ใช่รกธรรมดารกมาก สำหรับที่แปลงนี้ก็มีประมาณ18 ไร่นะครับ18 ไร่18 ไร่ ที่เห็นอยู่ริบๆก็เป็นปลูกมันสำปะหลังไว้นะครับ ปลูกแค่4 ไร่ด้านหน้า ต่อไป เมื่อมีแหล่งน้ำแล้วนะครับ น้ำบาดาลก็ วางแผนไว้ว่าจะปลูกเป็นอ้อยนะฮะ อ้อยต่อ1ต่อ2ต่อ3ต่อ4ต่อ5ไปเรื่อยๆนะครับ เราใช้เครื่องจักรเป็นรถไถนะครับ ก็ สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องใช้ แรงงานคน นี่นะครับ ดันแบบ ต้นไม้นะครับ ต้นเล็กๆน้อยๆแต่ต้นใหญ่ก็คงยากลำบากนะฮะ ก็ลองหารือกันแล้ว ประโยชน์ของรถไถแบบนี้นะครับ มันจะคล่องตัวนะครับ ถอยหน้าถอยหลัง ก็จะคล่องกว่ารถแทรกเตอร์นะรถแทรกเตอร์ จะล้อมันจะเป็นเหล็กนะฮะ เหมือนจะเรียกตีนตะขาบ นะครับ สังเกตแล้ว คล่องตัวมากนะครับ ถอยหน้าถอยหลัง คนขับก็ญาติผมเองนะครับ <laughs> ลุงนาย ไอ้หนุ่มรถไถ ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี สำหรับ โอ้โห ตรงนี้นะครับ พลขับรถไถเราก็ ใช้วิธีเอาผานนะครับ เอาผาน เกี่ยวกับ ตรงคันนานะครับ เจอปลวกนะครับ รังปลวก ถ่ายให้ท่านดูใกล้ๆนะครับ นะครับ เอาผาน แล้วก็ไถลง ฝั่งนี้ก็ พลขับรถไถอีกคันหนึ่งก็ เก็บ เศษ ตรงนี้เป็นปลูกนาข้าวเก่าครับ จะเป็นฟางข้าวครับ แล้วก็ต้นหญ้าต้นเล็กๆมากองรวมกันนะครับ นะครับบุกทะลวงเลยนะครับ ครับประโยชน์ของรถไถนอกจากจะ ไถยกร่องนะครับ ประโยชน์สารพัด ทำถนนเกตทางแล้วยังมา ปรับพื้นที่ปรับดินได้นะครับ เนี่ย พลังมหาศาลนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นบริเวณด้านหน้า ไร่นะครับ ก็จะนำบรรยากาศ ถนน เป็นถนนสี่เลนนะฮะ ฝั่งที่ผมยืนอยู่ก็เป็นฝั่งจากชัยภูมิขาเข้ากรุงเทพนะครับ ผ่านมุ่งหน้าไปอำเภอด่านขุนทดสีคิ้ว นะครับ หรือเรียกว่ากรุงเทพขาเข้า ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ <laughs> 122 ไร่ตรงข้าม ไร่ผมเลยนะครับท่านใด มีกำลังทรัพย์ก็ มาเลยนะครับ <laughs> ลองโทรตามเบอร์นี้เลยนะครับ สำหรับซุ้มที่เห็นก็เป็นซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็เพิ่งมาสร้างได้ไม่นานนะครับ นี่ตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นต้นไม้รกๆนะครับ ก็จะพยายามเคลียร์ให้มัน สะอาดที่สุดนะครับ ให้โปร่งที่สุด อันนี้รถไถก็ใช้ผานนะครับในการเคลียร์ เป็นลักษณะคล้ายๆคันนานะฮะจะปรับให้เสมอนะฮะ นะครับ ดันสดๆร้อนๆนะครับ ต้นกล้วยไม่เหลือซาก ครับสำหรับทางเดินที่จะลงไร่ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ โดยพลังรถไถ นะครับ ถือว่ารวดเร็วนะครับ รวดเร็วทันใจ แล้วก็มีความคล่องตัว นะครับ ท่านใดจะปรับพื้นที่ดินนะครับ ผมขอแนะนำนะครับ ใช้รถไถแบบนี้นะครับ รถไถมันจะเกิดความคล่องตัวนะครับ คล่องตัวกว่ารถแทรกเตอร์นะครับ เรื่องของพลังผมว่าโอเคเลยนะครับ ทรงพลัง นะครับ ประโยชน์ได้ทั้ง ลักษณะการใช้ประโยชน์คือ จะใช้ เขาเรียก ด้านหน้านะครับ เนี่ยเป็นจานไถด้านหน้า ก็สามารถดันดินได้นะครับ ดันดินได้ แล้วก็ผานข้างหลังนะครับที่เห็นเป็นกลมๆคล้ายๆจานกินข้าวจานดาวเทียมเนี่ยก็สามารถ ทะลุทะลวงหรือทำลาย เนินดินนะครับ เนินดินที่ไม่เสมอที่เห็นอยู่นะครับ ถือว่าประสิทธิภาพ โอ้โห ดีนะครับ ดีในระดับ โอ้โห อลังการใช้ได้นะครับ เก็บภาพมาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจบก็ เหมือนเดิมนะครับ ทรงชัยถ่ายภาพและทรงชัยก็ให้เสียงเป็นภาษาไทยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดระฆังด้วยนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีสวีดัสครับผม บ๊ายบาย